ก็ครับสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังขณะนี้เราก็อยู่กันที่วัดจันทร์ตะวันออกนะฮะ ซึ่งภายในวัดก็จะเป็นสถานที่จอดรถสำหรับถนนคนเดินนะฮะ ซึ่งก็จะเสียค่าบำรุง สถานที่ ยี่สิบ บาทนะฮะสำหรับใครที่มาเดินถนนคนเดิน จังหวัดพิษณุโลกนะฮะ วันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ไปเดินชมตลาด ถนนคนเดิน จังหวัดพิษณุโลกนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัดจันทร์ตะวันออกนะฮะ เดี๋ยวสักครู่ก็จะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเดินเข้าไปชมบริเวณงานกันนะฮะ ซึ่งก็จะเห็นว่าผู้คน เยอะแยะมากมายนะออกมาเดิน จับจ่ายใช้สอยหาของกินกันนะซึ่งวันนี้เราก็จะถ่ายแบบ จัมช็อตหน่อยนะเราจะไม่ต่อคลิปนะเพราะว่า เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายนะแล้วเมมเราก็ไม่พอนะครับคุณผู้ชม เราจึงต้องถ่ายกันแบบประหยัดประหยัดเมมเอาสักหน่อยนะครับคุณผู้ชม อ๋อเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิว บรรยากาศด้านในกันเลยนะครับคุณผู้ชม มาดูกันว่า มีอะไรให้รับกินรับประทานบ้างนะเราก็จะเดินกันแบบเร็วๆเลยละกันนะ เพราะว่าพื้นที่ การถ่ายของเรามีจำกัดนะคุณผู้ชม ผู้คนอุ่นหนาฝาคั่งมากนะฮะ ไข่ปิ้งนะไข่ปิ้ง ของกินเยอะมากนะของกินเยอะมาก ผักสดนะผักสด
ด้านนี้นะคะแวะกันก่อนค่ะ
สำหรับคนที่ชื่นชอบรักสุขภาพนะฮะ เราก็จะรีบพาคุณผู้ชม รีบเดินกันก่อนนะครับเพราะว่าเมมเราจะหมดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยมา กินรอบหน้าก็แล้วกันนะ มีขายปูด้วยนะ ปูนึ่งนะปูนึ่ง อันนี้มีขนม วงลุงเล็กนะขนมวงนะ เดี๋ยวเราต้องมาลองนะอันนี้ชุดเท่าไหร่อะครับ
สามสิบห้าบาทจ้า
ชุดสามสิบห้า เราก็ไม่เคยกินนะเดี๋ยวเราจะต้องมาลองนะขนมวงนะขนมวง แป้งราดน้ำตาล นี้ก็มาอยู่ในโซนของ ของใช้นะฮะ ของใช้ไม้สอยของที่ระลึกของกระลุกกุ๊กกิ๊กนะฮะ ส่วนนี้เราก็จะผ่านไปแบบ รวดเร็วเลยละกันนะครับคุณผู้ชมวาร์ปเลยละกัน ตอนนี้เราก็วาร์ปมา จนถึงกลางซอยแล้วนะฮะกลางซอย กลางซอยก็ยังเป็นของใช้เสื้อผ้า รองเท้า ทางต้นซอยก็จะอยู่ด้านติดถนนด้านนู้นนะฮะ ที่มีป้ายถนนคนเดินอยู่ด้านหน้านะฮะ ซึ่งของกิน ในส่วนของของใช้นี่ก็จะมีปลาปลายนะ มีของใช้อยู่ปลาเอ้ยของกินอยู่ปลาปลายปนอยู่กับ ของใช้ไม้สอยต่างๆนะฮะ
สำหรับพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเทศบาลนคร Phitsanulok แต่ไม่อาจมาใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถแจ้งเกิด
ขนมครกโบราณนะขนมครก ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะรสแซ่บ เค้กน่ากินมากนะเค้ก สามอย่างยี่สิบนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อผ้านะฮะ เสื้อผ้าของใช้กระเป๋ารองเท้า ของกินจะอยู่ด้านในนะฮะ เปอร์เซ็นต์สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนของใช้ก็จะอยู่ด้านนอกนะฮะ สัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะจะเป็นของใช้นะฮะ นี่ด้านหน้านะ ถนนคนเดินพิษณุโลกนะ ระยะทางก็ประมาณ แปดร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโลนะฮะ ก็ไม่ น้อยไม่มากนะพอดีพอดีนะ นี่ขนมนะฮะขีดละสิบห้าบาท วันนี้เราก็เดินมา ถึง ทางเข้า เรียกว่าด้านหน้าก็แล้วกันนะติดถนนใหญ่นะ เราจะเอาของใช้มาไว้ ด้านหน้านะ เอาของกินไว้ด้านในนะ นี่นะก็ มาถึงด้าน นอกถนนแล้วนะโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออกนะ ใครที่มาเข้าทางด้านโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออกก็ จอดรถข้างถนนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ด้านหน้าโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออกนะฮะ เอาละเราจะพาคุณผู้ชมเดินวนกลับไป ทางด้านในกันต่อไปนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นของใช้นะฮะ เราก็จะวาร์ปไปที่ ของกินกันเลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะเราแบตจะหมดแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงประมาณกลางซอยแล้วก็เจอ กับ Picnic Market นะฮะ ถึง Picnic Market มีอะไรเราก็จะเข้าไปดูกันนะครับคุณผู้ชม ก็จะมีของกินนะ อู้หนักของกินเลยนะฮะ ส่วน Picnic Market ส่วนของกินจะหนักอยู่ในนี้นะฮะ Picnic Market นะฮะ อยู่ทางเข้าด้านซ้ายมือนะ ถ้าเข้าจาก โรงเรียนจันทร์ตะวันออกนะเราจะเจอ Picnic Market อยู่ด้านซ้ายมือนะ สเต็กลุงหยิกนะ โอ้ในนี้ของกินเยอะเลยฮะของกินเยอะเลย ของกินส่วนใหญ่เขาจะเอามาไว้ใน picnic market นะฮะ นี่ของกินนะ ร้านของกินทั้งนั้นเลยนะฮะ
หนูเอาน้ำลำไยค่ะ
นี่ก็เป็นแจงลอนห้าบาท
เดี๋ยววางก่อนแป๊บนึง เอาสิบไม้
อันนี้เป็น หมูกระทะย่างให้นะฮะ อันนี้ก็เป็นพริก ยัดไส้นะ โอ้อาหารส่วนใหญ่จะอยู่ใน picnic market นะฮะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาที่ picnic market ได้นะ ถ้าเข้าทางโรงเรียนจันทร์ตะวันออกก็จะอยู่ย่าง ทางด้านซ้ายมือนะ ถ้าเข้าทางวัดจันทร์ตะวันออกก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะ สปาเกตตี้ยี่สิบบาทนะ คิวเยอะมากนะ ซึ่งเราก็ขอผ่านแล้วกันนะ กะเพรายี่สิบห้าบาท หมูปิ้งหมูปิ้ง โอ้หมูปิ้งหมูจริงๆนะไม่ใช่หมู ไม่ใช่หมูสับหมูน้ำผึ้งนะเป็นหมูปิ้งจริงๆนะโอ้นี่น่ากินมาก โอ้น่ากินมากครับอันนี้น่ากินมาก มีน้ำจิ้มแจ่วนะไม้ละสิบบาทนะ โอ้วันนี้เดี๋ยวเราต้องกลับมาซ้ำนะ อันนี้คืออะไรเห็ดย่างนะเห็ดย่าง เดี๋ยวเราต้องกลับมาชิมหมูปิ้งนะหมูปิ้งร้านนี้น่ากินมากนะ นี่เป็นขนมจีนนะ โอ้ข้าวคลุกกะปินะ อันนี้ก็เป็นน้ำ โบราณกระเจี๊ยบมะนาวชาพีช อันนี้ก็เป็นลวกจิ้มเนื้อนะ นี่คืออะไรอ่ะยำขนมจีนนะ ยำขนมจีนเป็นถุงเรียบร้อยเลยนะ ร้านสเต็ก ลงหยิกนะฮะ ลูกค้ารอคิวอยู่จำนวนหนึ่งนะ นี่นะก็เป็นเมนูนะ ร้อยสิบเก้าบาทแปดสิบเก้าบาทร้อยสิบเก้าบาทนะ ก็ราคาปกตินะไม่แพงมากนะยกเป็นอันนี้ pork rib นะห้าร้อยกว่าบาทนะ ก็ราคามาตรฐานทั่วไปนะยกเป็นชุดใหญ่นะแปดร้อยชุดใหญ่เลยนะ อันนี้ก็น่ากินนะสเต็กแซลมอนนะ แล้วก็มี อาหารต่างๆนะถือไม่แพงนะราคา ราคากินได้นะสำหรับสเต็กลุง หยิกนะคู่แข่งกับลุงหนวดนะ เอาเราไปชม ด้านนอกกันต่อนะ นี่ฮะ อยู่ตรงข้ามห้างทองอุดมเยาวราชนะฮะ สำหรับ ปิกนิกมาร์เก็ตนะฮะ แล้วเรามาเดินถนนหลักกันต่อนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นของใช้ซะส่วนใหญ่นะ เราก็จะอาศัยการวาร์ปไปเลยละกันนะครับคุณผู้ชม เพราะว่า เมมเรามีจำนวนจำกัดนะเราก็ถ่ายได้ เน้นของกินก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม นี่กระเป๋าสานนะ วาร์ปไปเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็วาร์ปมาถึงส่วนของ อาหารการกินกันแล้วนะเราก็จะมาชมกันต่อนะว่า อาหารการกินฝั่ง นี้จะมีอะไรกันบ้างนะ นี่ก็เป็นเคบับนะเคบับ นี่ของ gift shop นะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะเยอะแยะมากมายนะ ปลาไข่ โคชูแล้วก็มี ขนมลังปึ้งนะ แล้วก็ปลาหมึกนะฮะ ซึ่งขาดไม่ได้สำหรับทุกตลาด ถนนคนเดินนะก็จะมีปลาหมึกปิ้งนะ แล้วก็มีผักสดต่างๆนะ แตงโมปั่นนะ ยี่สิบบาทนะถูกมากนะแตงโมปั่น อันนี้ก็เป็น เป็นไก่ข้อไก่ทอดนะ มีชวนชิมทอดมันยี่สิบบาทนะ โอ้น่ากินมากนะ อันนี้ก็เป็นหน้าหมีหมูย่างเกาหลีนะ น่ากินมากนะ
เหมือนกันครับแม่ครับ นี่เป็นหมูเหมือนกันเลยครับ ครับผม เหนียวไหมลูกเนื้อ ไม่เหนียวครับแม่ ไม่เหนียวนะครับ
โอ้ยน่าอร่อยมากนะ เดี๋ยวเราต้องกลับมาลองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้จะว่าไปเราก็หิวมากๆแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งข้าวเที่ยง เราก็ไม่ได้กินมานะครับคุณผู้ชม อันนี้หมี่พันนะ เราเคยชิมมาแล้วนะ รสชาติก็อร่อยดีนะ ช่วงแรกๆอาจจะต้องรอให้ แผ่นแป้งละลายนิดหนึ่งก่อนนะ แล้วก็กินกับหมี่นะ รสชาติดีทีเดียวนะ สำหรับใครที่ ยังไม่เคยกินหมี่พันนะฮะ ลูกชุบนะ ลูกชุบ สีสันสดใสมากนะ ลูกละสามบาทนะ นี่นะหมี่พันนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองกินนะ เผ็ดน้อย เดี๋ยวเราก็อาจจะมาลองชิมที่นี่หน่อยนะ อู้นี่ครับไข่ ขายเป็นถังเลยนะ ขายพร้อมถังกันเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชม ก็บุฟเฟ่ไข่มุกนะ หนังไก่นะ อันนี้เป็น แกงถุงนะ โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ คุณผู้ชม น่ากินมาก มีมังคุด แล้วก็แมลงทอดนะ ยี่สิบบาทนะ
แต่เต้าหู้ไข่หมูสับวุ้นเส้นเลยค่ะ
แล้วก็มี ไก่ ต้มน้ำปลานะ อยากแทะตีนไก่ ถุงเท่าไหร่อะครับ อ๋อขายถุงสี่สิบนะครับคุณผู้ชม ข้อไก่นี้ราคาเดียวกันหมดเลยใช่ไหมฮะ อ๋อ เฉพาะขาสี่สิบนะคอสามสิบนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็อาจจะแวะมา ฝั่งนี้ก็จะเป็นยำนะ มีกรอบนะ ขนมหม้อแกงเมืองพรหมนะ ขนมหม้อแกงเมืองพรหมนะ ชิ้นใหญ่มากนะ ชิ้นละสามสิบบาทนะ อันนี้น่ากินมากนะเดี๋ยวเราก็อาจจะแวะมา ซื้อไปสักชิ้นนะชิ้นใหญ่มากสามสิบบาท น่ากินผุดๆนะขนมหม้อแกงเมืองพรหมนะ เป็นมันปูนะปูนาอ่องมันปูนา ตอนนี้เราก็เดินมาบรรจบที่ บริเวณหน้าวัดจันทร์ตะวันออกแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นอันว่า หมด หมดถนนแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เราก็กลับมานะจุดเริ่มต้นบริเวณหน้าวัดจันทร์ตะวันออกแล้วนะครับคุณผู้ชม สำหรับใครที่
พฤษภาคมนี้นะครับเรามีการเลือกตั้งนะครับ ท่านใดนะครับที่อยู่ใน
สำหรับใครที่ต้องการเลือกตั้งก็มาเลือกตั้งนะครับวันที่สิบเอ็ดนะ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับถนนคนเดิน
ในวันอาทิตย์นี้นะครับของพวกเรานะครับเข้าไปตรวจสอบ
Phitsanulokวัดจันทร์ตะวันออกและโรงเรียนจันทร์ตะวันออกนะวัดจันทร์ตะวันออกจะอยู่ฝั่งนี้นะโรงเรียนจันทร์ตะวันออกจะอยู่ด้านหน้านู้นนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะนี่
เข้าไปตรวจสอบการทำงานของ
เราก็ คุยแข่งกับเขาไม่ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง I Go Around ของเราด้วยนะครับคุณผู้ชมลากันไปด้วยถนนคนเดินพิษณุโลก
นะครับเข้าไป ที่จุดนะครับ